สวัสดีครับ กับเช้าวันใหม่ที่ชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไป ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญตักบาตรองค์พระภิกษุสงฆ์เรียบร้อยแล้วครับ อนุโมทนาบุญนี้ร่วมกันครับ สาธุสาธุสาธุ วันนี้เพิ่งออกกำลังกายเสร็จครับ วันนี้อยากจะมาพูดคำว่าแจ็คพอตของชีวิตครับ เมื่อวานเป็นเทศกาลตรุษจีน ถ้าผมทำงานกับคนจีน ผมก็คาดหวังอยากจะได้แต๊ะเอีย เพราะมันคือขวัญและกำลังใจเรา ถ้าผมทำงานกับฝรั่ง ผมก็อยากได้โบนัส เพราะมันเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งที่เราสามารถใช้จ่ายได้ ถ้าผมเล่นเกม ผมก็อยากได้แจ็คพอต เพราะมันคือรางวัลใหญ่ของเกมนั้นๆ อุปมาอุปไมยชีวิตเรา ทำไมเราต้องรอแต่คนอื่นนะ เราให้แต๊ะเอียตัวเองด้วยคำพูดดีๆ คำพูดดีๆ ที่เป็นมงคลสำหรับชีวิต เราให้โบนัสกับตัวเองด้วยการกระทำดีๆ เพื่อเป็นพลังให้กับชีวิตของเรา และแจ็คพอตของชีวิตก็คือความคิดดีๆ บางครั้ง กู๊ดไอเดียดีๆ เพียงครั้งเดียวเนี่ยนะฮะ เพียงพอกับชีวิตที่เหลือแล้ว มันคือแจ็คพอตของชีวิต คือความคิดที่ดี ความคิดที่สร้างสรรค์ ความคิดที่มีความรัก มีความเมตตา ความคิดที่ดีกับตัวเอง ความคิดที่ดีกับคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้แหละฮะ มันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ จงเป็นผู้สร้างและผู้ให้กับตัวเอง อย่ารอครับ อย่ารอ เอ่อ จากคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นความรักความเมตตา รางวัลเงินก้อน ถ้ามีโอกาสเราเป็นผู้สร้างและเป็นผู้ให้ สิ่งนี้แหละครับ คือคุณค่าของชีวิต Think big Good idea คือแจ็คพอตของชีวิต ขอให้ทุกคนเป็นเจ้าของแจ็คพอตของชีวิตกันทั่วหน้า ทุกๆคนนะครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ